กดดันไหมมีความเกรงๆไหมคะ
กดดันกดดันอยู่แล้วฮะกดดันมากๆครับ
มองกลางได้เลยค่ะ
กดและดัน
กดและดัน
<laughs> กด
<laughs> ตั้งแต่อ่านบทเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ มันแบบ
เนาะ
อธิบายไม่พี่ฟัง
มันแบบ
มันขนลุกอ่ะ
หน่อย
มันขนลุกมากๆครับ
มันขนลุกในหลายๆซีนนะครับที่แต่มันก็เป็น ใช่เนาะมันคือชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนอ่ะบางที มันเป็นจุดเล็กๆนะที่ใครมาทำอะไรให้เราแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยแต่เราก็เริ่มรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันในเรื่องเนี้ยมันจะมีอะไรแบบเนี้ยหลายชั้นมากแล้วก็นำพาให้คนค่อยๆคิดตามไปกับเนื้อเรื่องของพวกเราเนาะ
อืม ครับจะเห็นการเติบโตของแบบความสัมพันธ์ของแบบทั้งแม่ลูกแล้วก็ของ เราเองด้วย
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคะอย่างมองตากันมองอะไรกันอย่างเงี้ยมันรู้สึกเขินๆไหม
เออ
ตอนแรกก็เฉยๆนะแต่พอพี่ปู
<laughs> ไม่น่าทักเลยอ่ะ
เข้ามา ผมเริ่มที่จะแบบเขินแล้ว
ไม่เมื่อกี้เห็นสบตาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเขินไหมอะไรอย่างเงี้ย พี่ไนกี้เขินไหมคะเอาพี่ไนกี้ก่อน
ไม่ ไม่
พี่ไนกี้
ไม่
เขิน
หน้าแดงแล้วนะ
เขิน
ไม่เขิน
เขินไหม
ไม่เขิน
ปอน
เอาละ
ดูเก่งๆนะ
เออ
ปอนดูเก่งๆจริงๆมันต้องละลายพฤติกรรมมันก่อนนะหรือว่ายังไงหรือต้องคุยกันยังไง
เออ
ก็เดี๋ยว
จะมีเวิร์กช็อป
จริงๆก็เดี๋ยวเราก็จะมีเวิร์กช็อปเนาะเวิร์กช็อปที่จะค่อนข้างเคี่ยวแล้วก็เข้มข้น
ใช่ครับ น่าจะเข้มข้นมากๆครับยังไม่แน่ใจว่าเวิร์กช็อปจะออกมาในทิศทางไหนด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าคือมันจะมีที่เราไปถ่ายต่างจังหวัดกันอ่ะจะไปอยู่ด้วยกันแบบยาวเลยครับเพราะว่า 7-8 วันนะเนาะที่ไปถ่ายเขาเซตฉากเพื่อที่จะให้เราไปถ่ายตรงนั้นนะครับ
ครับ
อืมจริงๆมันมีความกังวลใจอะไรมะ
มีสำหรับตัวผมนะไม่รู้ว่าน้องมีป่ะนะแต่พี่มีเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ มันยากอ่ะ ไม่เคยถ่ายแบบ long take แล้วแบบบทยาวมากแล้วผมก็อ่านไปอ่านไปเฮ้ยมันเล่นกันอยู่3 คนน่ะ3 คนแล้วเอ้าไม่เหมือนละครทั่วไปไงพี่ที่แบบว่าใช่ไหมเราจะมีซีนนั่งพักบ้างอะไรอย่างงี้บ้างอู้ได้บ้างนี่ไม่มี หันไปเอ้าน้องปอนพี่แหม่มพี่แหม่มน้องปอนฮะ อยู่กันแค่นี้จริงเหรอแล้วมันแบบเป็นบรรยากาศที่แบบ
เออ
เหมือนเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอ่ะ
เออเออ
3 คนอ่ะพี่
เออ
ก็คิดดูแล้วกันอยู่ในแล้วอยู่ในป่าเขา
อืม ทำไม
<laughs> ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่านี่ไนกี้กังวลเรื่องบทที่ค่อนข้างยาว
ครับกังวลเรื่องบทแล้วก็เป็นการถ่ายแบบใหม่แบบ long take แล้วก็มันก็แล้วค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ สำหรับผมรู้สึกว่าผมไม่ถนัดทางซีรีส์วายอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
รู้สึกก็เลยรู้สึกประหม่ากังวลเหมือนกันแต่น้องปอนอาจจะ
อ่า
เป็นไง
เออผมนะ
<laughs> ถนัด <laughs> เป็นไง
ไม่เรียกว่าถนัดดีกว่าเพราะว่าผมสุดท้ายแล้วก็มองว่ามันก็เป็นความรักความรักหนึ่งอะเนาะ
อืม
สุดท้ายแล้วก็เลยรู้สึกว่า เป็นการค้นหาตัวตนใหม่ ตัวตนใหม่ในตัวเราซะมากกว่าครับที่แบบเราจะสามารถเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในณจุดนั้นในณสถานการณ์นั้นหรือว่าในเป็นตัวละครนั้นขึ้นมาให้ได้
อืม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 
กังวลไหมกับกังวลนะกังวลว่า ความเข้าใจ บทหนึ่งคำพูดคำหนึ่งที่ผู้กำกับเขียนมาเนี่ยบางทีผมอาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นแต่ยังหาไม่เจอครับตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในเวิร์กช็อป
อืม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  อืม
ก็
อ่า
หวังว่าจะหาเจอ
อืม
จะได้มันจะได้เคลียร์
เพราะมัน real ค่อนข้าง real เนาะ
มัน real มากๆ
มัน
อัน
ครับ
real มาก
นี้มันนิยามคือรักข้างบ้านค่ะ รักนอกจากรักต่างวัยแล้วเป็นรักข้างบ้าน
ต่างไว้
เป็นรักที่ ซับซ้อนมากๆครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องได้เลยไหม
ซับซ้อน
ใช่พูดเลยเพราะพี่อ่านเรื่องย่อมาแล้วเราเป็นลูกพี่แหม่ม
จริงเหรออ่านมาแล้วเหรอโอ้โห
ไม่ใช่อันนี้
เป็นความรักที่อยากจะเหมือนพ่ออยากจะเข้าใกล้ถึงพ่อแต่สุดท้ายแล้ว เราเห็นตัวเองเป็นพ่อ
อ๋อ คืออะไรนะอาจารย์พี่ขอกราฟหน่อยลูก
เอาใหม่อ่ะเริ่ม
ความรักที่ พ่อที่เราเนี่ยอยากจะเข้าถึงพ่อให้มากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเห็นตัวเองในพ่อเราซะมากกว่า
อืม เขามองพ่อเป็นไอดอลถูกไหม
เพราะมองพ่อเป็นไอดอลครับ
ประมาณแบบมองพ่อเป็นไอดอลของเราในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
ใช่ มันจะมีความซับซ้อนของความสัมพันธ์ที่จากการที่ แค่อยากจะเข้าใกล้แค่อยากจะรู้จักแค่อยากจะแบบอยู่ด้วยแบบรู้สึกถึงความอบอุ่นกลายเป็นความรักครับ
อย่างซีรีส์วายเรื่องอื่นเขาจะกุ๊กกิ๊กกันอันนี้คือจะเน้นดราม่า ครอบครัวเลย
มีเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยครับแล้วก็มันก็มีซีนอย่างที่บอกมันก็กลมๆนะครับมันก็มีหลายๆซีนที่รวมๆอยู่ในความในเรื่องครับมันก็ ไม่รู้สิ
อืม
ไนกี้ดูมีความกังวลเหรอ
กุ๊กกิ๊กไหมเหรอฮะกุ๊กกิ๊กไหมผมว่ามันอาจจะไม่
<laughs> มันแบบว่า
มี NC มา NC มา
ได้กุ๊กกิ๊กขนาดนั้น
NC love scene มีมั้ย ที่อ่านเท่าที่อ่านบทอ่ะ
รู้ ตอนนี้อ่านได้สองตอนนะพี่แต่ไม่รู้ว่าอีกสามตอนที่เหลือเนี่ยเป็นยังไง
อันแต่
ผมก็แบบเอ๊ะ
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เป็นยังไงเออเป็นยังไงเขาก็ยังไม่ได้บอกเราให้รู้อะครับเราก็เลยแบบว่าเออ
เรายังไม่รู้ฮะ ใช่ครับ
แต่ถ้ามีก็ไม่ติดใช่ไหมคะหมายถึงว่าก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นบทตรงนั้น
เออก็ต้องพร้อมแหละฮะ ครับรับมาแล้วฮะรับมาแล้ว
ไนกี้พร้อมไหมดูไนกี้ดู
ไม่
มันร้อนหรือว่าแดดแรง
ถ้าตอนไม่พร้อมตอนนี้ได้ไหมอะเขาเซ็นไปแล้วด้วย
เขาโอนมาครึ่งหนึ่งแล้วต้องพร้อมแล้ว
ต้องพร้อมครับพร้อมต้องพร้อมแล้วล่ะ
เออ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากครับที่ไม่รู้สิได้ทำอะไรแบบใหม่ๆเงี้ยผมตื่นเต้นนะก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกรู้สึก <laughs> ไปอ่านบทแล้วแบบเฮ้ย เออแต่ว่ามีความท้าทายอยู่ในนั้นตลอดเวลาเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออเนาะก็เราก็ไม่รู้ว่าเราก็จะทำในจุดของพวกเราให้ดีที่สุดแหละแต่ว่าที่เหลือก็เป็นให้คนดูตัดสินแล้วกันวาจะเป็นยังไง
ใช่ครับ อืม่
สำ
ชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับไนกี้คิดว่ามันท้าทายตรงไหนนอกจากบทมันยาวแล้ว
นอกจากบทมันยาวแล้วผมว่าตัวด้วยบทบาทมากกว่าครับเพราะว่าอย่างเราอะเราจะเล่นแบบบู๊เราก็ได้ ครับพีเรียดเราก็ถนัดอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอพูดถึงซีรีส์วายเงี้ย ผมไปไม่เป็นไงผมแบบสะดุดอย่างนี้เลยแบบเฮ้ยเราจะเดินยังไงเราจะไปยังไงแล้วตัวละคร เขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเออดีเหมือนกันนะครับที่ผู้กำกับแล้วก็คุณครูอ่ะให้เราไปเรียนเวิร์กช็อปเพิ่มเติมเพราะว่ามันเป็นการที่เราก็ต้องเข้าใจตัวละครเนาะว่าทำไมเขาถึงเลือกทำแบบนี้เขามีอะไรอยู่ทำไม
ใช่ครับ
moment นี้เขาถึงเข้ามาอย่างนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเพราะเราไม่ชินเงี้ยเพราะถ้าเป็นกับผู้หญิงเนี่ยเราจะเข้าใจว่าอ๋อผู้ชายเข้าหาผู้หญิงมันจะประมาณนี้แต่พอเป็นซีรีส์วายเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
มุมไหนที่เราจะต้องแบบ หันสบตากันเราจะรู้สึกกันยังไง เราจะจับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปไม่เป็นนะพี่
เอาจริงคือเขินใช่ไหม
สำหรับผมก็มันก็ตื่นเต้นแล้วก็คงเขินด้วยนะครับก็อาจจะต้องยอมรับว่าคงเขินแหละพอยิ่งมายืนใกล้กันขนาดนี้ <laughs> ไม่คิดเหมือนกัน
ในฉากมันต้องใกล้กันกว่านี้
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาสัมภาษณ์คู่กันไงตอนแรกก็จะออกให้แล้วแล้วเอ้าสัมภาษณ์คู่กันเอ้า
ก็เราเป็น partner กันต้องคู่กันไง
ขนลุกเลยเนี่ย
อย่างปอนอ่ะเราเขินไหมหรือว่าเรายังไงบ้าง
ผมว่าแรกๆก็อาจจะมีนิดนึงครับมีนิดนึงนะแต่ว่าที่รู้สึกว่าน่าจะยากเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของคำพูดบทของเราเนาะ
เล่นเป็นลูกด้วย
เล่นเป็นลูกด้วยกดดันครับ เหมือนมันจะมีความใกล้ตัวเนาะแต่มันก็ไกลตัวมากๆครับ
ใกล้ตัวแต่ไกลตัวมากๆเอาด้วยความที่เขาเป็นแม่
ใช่ครับ ใช่เหมือนแบบเราก็เป็นลูกอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วฮะส่วนหนึ่งใช่ครับเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยแต่แบบ
อันนั้นคือใกล้ตัว
มันต่างออกไปมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวตนหรือว่า ชีวิต background ของตัวละครนี้ที่ ไม่เหมือนเราเลยอย่างสิ้นเชิงเลย
พี่แหม่มให้ความสบายใจตรงนี้ไงบ้างเพราะว่าเขาก็พูดทีเดียวผ่านส่งพลังมากบทยาวก็จบ
อืมอุ้ยแต่พี่แหม่ม friendly ตั้งแต่เจอกันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับก็รู้สึกมีความสบายตัวในการคุยกับพี่แหม่มมากๆครับ
ใช่ ใช่สำหรับตัวผมก็โอเคครับเพราะว่าเคยร่วมงานกับพี่แหม่มมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเคยเล่นซิทคอมด้วยกันก็เลยมีความนี่นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาแบบว่าเจอกับน้องปอนอีกก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ นั่นแหละเราจะช่วยกันพาให้เรื่องนี้สมบูรณ์แบบ
อืม
ยังไม่ได้เริ่มก็เดินแล้ว
<laughs> ให้มันสมบูรณ์แบบครับผมเพราะว่าน้องก็น่ารักครับน้องน่ารัก
ฝาก
ฝากกับ
มีทั้งหมดกี่ EP อ่ะ
ก็ห้า
หก
ตอนใช่ปะ
ตอนนี้เขียนแค่ห้าแต่มีหก
อ๋อมีหกเหรอ
มีหก
อ๋ออันนี้เซอร์ไพรส์ผมอีกแล้ว
<laughs>
ประมาณน่าจะ ห้าหกตอนนะครับพี่
ครับ
เอาฝากเลยค่ะ
ครับเอาไหมน้องฝากไหม
ให้พี่ก็ได้
พี่เหรอโอเคครับก็ ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งเนาะเป็นทางเลือกให้ทุกคนได้ดูนะครับก็อยากให้ติดตามพวกเราเยอะๆเนาะเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจแหละ ครับผมปอนฝากมั่งนิดนึง
ก็เส้นลองจิจูดที่ 180 องศาลากผ่านเรายาวนิดนึงฮะแต่ว่าก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ ทุกๆคนใน ทีมงานทุกคนมีแรงบันดาลใจมี energy ที่ เยอะมากๆครับในเรื่องนี้ก็คิดว่าผลงานที่ออกมาน่าจะน่าดึงดูดน่าตื่นเต้นแน่นอนครับ
ครับแค่พวกเราก็น่าดึงดูดแล้วล่ะ
อืม
เริ่มต้นที่จุด
<laughs>
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
ได้ครับ